ชีวิตในต่างแดนพี่น้องค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์บ่แม่นอีหยังเด้ ตอนนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้ว เข้าหน้าร้อนเลยจั่งใด เปิดประตูหน้าต่างเปิดได้ แต่ว่ากะต้องเด้อพี่น้องค่ะ แมงวัน แมงวันมันบินเข้าบ้าน บัดตานี้ก็ต้องมาไล่แมงวันออกพี่น้องค่ะ คันเฮาปล่อยไว้ เดี๋ยว กะจั่งว่าแหละเนาะ เพราะว่าบ้านฝรั่งน่ะ เขาประตูหน้าต่างรั้วรอบขอบชิด แต่บัดตานี้ตอนนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้ว แมงวันมันหลาย ข้อยไล่แมงวันพี่น้องคะ ไล่แมงวันออกจากบ้านพี่น้อง โอ้ย ยากหลาย นี่แหละค่ะ หน้าร้อนบ่พอกับยากแบบนี้ เห็นบินอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มาไล่แมงวันออกจากบ้านนำกัน ขนาดว่าเปิดหน้าต่างไล่แล้วก็ยังบ่อยากออก จักบ่ฮู้ว่าเขาจะบินเข้ามาเฮ็ดหยัง ก็บ่มีแนวที่เขาจะกินได้เด้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ชีวิตในต่างแดนของสมศรีในวันหยุด บ่มีหยังเฮ็ด ไล่แมงวันค่ะนี่ ไม้ตีแมงวันจนว่าเขาเอิ้นว่า จนว่ามันขาดมันหยังเบิดแล้วพี่น้องค่ะ ไล่ตีแมงวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีอะไรทำนะคะ เพราะว่ารอพ่อใหญ่กับลูกสาวแต่งตัว เราจะพากันออกไปข้างนอก ตอนนี้เข้าหน้าร้อน กำลังจะเข้าหน้าร้อน อากาศอุ่นขึ้น แมงวันก็วิ่งเข้ามาในบ้าน บินเข้ามาในบ้านเยอะขึ้น ก็ต้องระวังนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ชีวิตของสมศรีในต่างแดนในวันนี้ค่ะ อันไม้ตีแมงวันข่อยพี่น้องค่ะ ข่อยซื้อมาจากช็อป ข่อยเห็นมันบิน ข่อยก็เลยต้องเปิดประตูหน้าต่าง สิไล่มันออกค่ะพี่เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าของที่อยู่ในบ้านคันเฮาบ่ปิดดีๆ หรือว่าอิหยัง ห่ามีแมงวันมาขี้ใส่เนาะเพื่อนๆค่ะ อาจจะมีเกิดหนอนเกิดหยังก็ว่ากันไปนี่แหละค่ะ ลำบากหน่อยก็ช่วงหน้าร้อน แบบเปิดประตูหน้าต่างเปิดได้ แต่ว่าแมงวันถ้ามันเข้ามาในบ้านเฮาแล้ว มันก็สิมาบินวนอยู่นี่ มันบ่ออกไปง่ายๆได้ ขนาดว่าเฮาใส่ไม้ไล่แล้ว เปิดหน้าต่าง คือเฮาบ่อยากตีเขา ก็พยายามไล่เขาออกไป เขาก็ยังบ่อยากออกค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออก เปิดหน้าต่างแล้วเพื่อนๆค่ะ มีตัวหนึ่งตัวน้อยๆ บางหันตัวใหญ่ออกไปแล้ว ตัวน้อยๆนี่สงสัยเป็นลูกค่ะ เราก็ตีบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาบินเร็ว บินวนอยู่ในครัวเฮา เพราะว่าเฮาจะรำคาญพี่น้องคะ แล้วบัดนี้เขาวน เขาบินไปถึงหน้าต่าง มันก็สิเป็นเสียงบินตำกระจกหน้าต่างอยู่จั่งซี้แหละค่ะ เขาบ่ออกไปทางนอก เฮาเปิดประตูเปิดหน้าต่าง ไล่เขาออกไป สักพักเขาก็เข้ามา หน้าร้อนก็ลำบากแน่ ก็แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตมื้อนี้ เมียฝรั่งไล่แมงวันค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีหยังเฮ็ด บ่แม่นหยังเด้ คือเฮารำคาญเสียง แล้วบัดนี้มันจะบินมาตรงหน้าต่างเฮา มันก็เสียงซ่าๆ ซื่อๆ อิหยังซี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องไล่ออกไป อันนี้จะให้เพื่อนๆเบิ่งเป็นต้นที่เป็นต้น แบล็คเบอร์รี่พ่อใหญ่เพิ่นไปตัดมาประมาณได้ 5 อาทิตย์แล้วเดือนกว่าแล้ว ไปตัดเอามาเพาะชำในขวดน้ำให้มันเกิดฮาก ตอนนี้เอาไปลงในแปลง ในกระถางอยู่ทางนอกแล้ว แต่ว่าเหลือนี่สามสี่ต้น เขาบ่เกิดฮาก ฮากเขาบ่งอกออกมาค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่งอกออกมา แม่สมศรีก็บ่ฮู้คือกันว่าเฮ็ดจั่งใดเป็นหยังคือบ่งอกค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่จะให้เพื่อนๆเบิ่งที่ต้นแบล็คเบอร์รี่ที่เอามาเพาะชำแล้วราก แล้วฮากมันเกิดแล้ว พ่อใหญ่เพิ่นก็เอามาลงดินจั่งซี้แหละค่ะ ปลูกไว้ในกระถาง ก็มาลุ้นกันว่าสิรอดบ่ เพราะว่าเป็นอิหยังที่เพาะชำยากอยู่คือกันเด้อ เพิ่นไปตอนกิ่งมาแล้วเพิ่นเอามาเพาะชำอยู่ในขวดน้ำให้มันเกิดฮากแล้วก็เอามาใส่ แต่ว่ามีเกิดฮากอยู่แค่สองต้นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกัน มื้อนี้กะไล่แมงวันออกจากบ้าน บ่นี่แล้ว บ่สำเร็จ บัดตานี้บินไปทางใดบุค่ะ บินไปซุกอยู่มุมใดบุค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนของแม่สมศรีในมื้อนี้ พาชมว่าเป็นจั่งใด เฮ็ดอิหยัง ชีวิตหลังจากที่เฮ็ดงานมาจันทร์ถึงศุกร์แล้ว เสาร์อาทิตย์ก็อยู่บ้านไล่แมงวันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไล่แมงวันให้ชมกัน เทิงแปลงผัก เทิงแปลงแบล็คเบอร์รี่ที่ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็คอยซอม คอยซอมอันต้นแบล็คเบอร์รี่ของเพิ่นทุกมื้อ คอยถนอมว่าตอนใดเขาจะเกิดฮาก แล้วเพิ่นจะได้เอาไปลงแปลง จะได้เอาไปลงกระถางต้นไม้ ก็มาลุ้นนำกันต่อไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ